สวัสดีค่ะ มาพบกับเราในช่องแม่กำไร Family นะคะ วันนี้จะพากันไปไหนเนาะ
พาคุณแม่ออกกำลังกายนะครับ
เอาแม่ไปออกกำลังกายนะคะ
มาเร็วมาเร็ว เดี๋ยวไปไม่ได้แล้วครับ
บอกว่า กินผลไม้เยอะเนาะไปออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายเนาะ
มา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เห็นไหม ยังไม่ถึงไหนเลย คุณแม่เอาอีกแล้ว
คุณแม่กินอย่างเดียวเลย ไปครับปอตัวเล็กครับสวัสดีครับยาครับปอตัวเล็ก ทันนี้ครับสวัสดีครับทันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับกัน ว้าย
ไป ไปเลยนะครับไปเลย
ไปทางไหนนี่ไปทางไหน ไปทางไหน
ทางฝั่งคลองนะครับ
ไปทางคลองนะไปเลยเดี๋ยวจะตามไปทีหลังนะ
ครับ เร็ว
อ้าวไม่ไปเหรอมาอยู่บ้านแล้วนั้นไม่ไป
เราอยู่ที่เกียรไปนะครับ
<laughs> ไม่ไปเฮ้ย
ไป
ขี้เกียจแล้วแม่กำไรไม่อยากเดินนะคะโอ้อ้วนตู้ตาไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปรอชมกันข้างหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ
ขี่จักรยานไปอ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึง ทุ่งนาแล้วนะคะหนูน้องวัวนะคะ น้องวัวโอ้ยแม่กำไรเราอยู่ไหนเนาะ
อยู่นู่น
ใช่แม่กำไรเนาะแม่กำไรเอ้ยถึงไหนแล้วเนาะ ตัวเล็กเอาจักรยานมาด้วยนะคะวันนี้ จักรยานก็มีคันเดียวเนาะวิ่งแย่งกันอีกคันหนึ่งโซ่ขาดนะคะ ก็ได้มาอันเดียว อ้าว ถึงไหนแล้วเนาะแม่กำไร โอ้ยอยู่นู่นค่ะแม่กำไร อยู่นู่นนะคะแม่กำไร โอ้ อ้าวคุณแม่วิ่งหน่อย เร็วเร็วเร็ว เอาแม่กำไรทันแล้วเอาเร็วตังเร็ว เอาสั่งนั้นแล้วเอา เรือ ขนาดวิ่งยังเรียบร้อยเนาะ ค่อยเป็นค่อยไปจริงๆเลยคุณแม่ ออกกำลังกายออกกำลังกายสมชื่อจริงๆเนาะ จะเอ้ย ว่าแต่จะตกใจเนาะ
ไม่ได้นะครับ กินอย่างเดียวครับเติมพลัง
อะไร โอ้ไป
โอ้
โอ้เสียงฝนมาแล้วนะคะวันนี้
เสียงฟ้าร้องแล้วครับ
กะว่าจะพาแม่กำไรมาวิ่งออกกำลังกายนะ ไปไปมามาแม่กำไรไม่เหนื่อย <laughs> ควานกับคนไทยเหนื่อย <laughs>
ขี่ไปเลยขี่ไปเลย
โอ้ยแม่ควานไม่ไหวแล้ว เหนื่อย วิ่ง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  โอ้โอ้โอ้ เอาแม่กำไร ไปลงทางนู้นแทนนะคะไม่สนใจพ่อควาน <laughs> จะแกล้งหน่อยจะแกล้งหน่อยถ้าเป็นไม่สนใจอ๋อสนใจอยู่นะคะ โอ้แม่ควานเหนื่อย
เร็วเร็วเร็ว อะไรนะเห็นหน้าปะ เร็วไปเร็ว
โอ้
มาปะมาปะมาปะ
เร็ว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  คุณแม่จะวิ่งออกกำลังกายได้ไหม เอาค่อยๆลงนะคุณแม่เอาค่อยๆลง ค่อยๆลงนะ เรียบร้อย โอ้ยไหนตูด เห็นแต่ตูด
ไปไป
<laughs> ล้วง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 หายากกินนะคะ
ขี่ขึ้นเด้อ
<laughs> ไม่ดู ไม่ดู แม่ก่อนนะคะงอนงอนงอนวิ่งวิ่งแกล้งนะคะงอน งอนนะคะ
ก่อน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 กันเร็ว
โอ้ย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 ไม่ให้ก่อนนะคะ <laughs> อันนี้เลยงอนงอนงอนวิ่งแกล้งเมื่อกี้นะงอน
แกล้งไม่ได้นะครับ
งอนเล
ขี่ให้พี่ดูดิ
ย
ดูมันเลย
งอนเลย
ไปไม่ได้
ร้อนนะครับร้อน
วันนี้เสียงฟ้าร้องนะคะไม่รู้ว่าฝนตกไหมเนี่ย
เดี๋ยวมาลง
โอ้ย ไหนไหน ไอ้ ปล่อยนะคุณแม่ว่าปล่อย
เโอ้จับเลยจับเลยเอาหอมกันเอาหอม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 กันเลย
หอมก่อนหอมก่อนไม่ให้หอมนะคะ หอมก่อนหายงอนเออหอมหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย โอ้ยอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งพ่อควานอย่ามายุ่ง
หาแต่กินอย่างเดียวเลยนะครับ
ออกพ่อควาน จะไปวิ่งแล้วจะไปหาของกิน อ้าวควานหายแล้วนะคะควานหาย เอาอยู่คนเดียวเอาหันไปทางนู้นเอา ไหนเนาะพ่อควานอยู่ทางไหนเนาะเอา เอา พ่อควานอยู่ไหนเนาะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ยได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
มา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 
เฮ้ยนู่นควานอยู่นู่นนะคะนู่น ควานแกล้งนะคะ ควานวิ่งหนี <laughs> โอ้ยพ่อควานวิ่งหนี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มีการหันไปมองควานตัวเล็กด้วยได้เรียกเราไหมเนาะควานตัวเล็กเนาะ นะคะ โอ้ทันแล้วทันแล้วทันแล้ว โอ้
ตัวเล็ก
ควานตัวเล็กขี่รถขึ้นโพนไม่ได้นะคะ เอาให้คุณแม่ยืนหายเหนื่อยก่อนพักผ่อนไปคุณแม่ โอ้ หาอะไรกินก่อนเนาะข้างคลอง
พักไม่ได้ครับพักไม่ได้หากินอย่างเดียวเลยครับ
โอ้ย พอทางนี้แล้วนึกว่าควานจะหนีนะคะรีบเลย
รีบหัน อันนี้นะ
โอ้เสียงฟ้าร้องมาแล้ว
อันนี้เอา ขี่เร็วขี่เร็ว เอาขี่เร็ว ไปแล้วเลย ไปกันแล้วไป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 แล้ว
<laughs> จ้า เอ้ยพอแล้วเดี๋ยวคุณแม่เหนื่อยพอแล้ว
ครับพอแล้วนะครับเนาะ
เลย
แกล้งคุณแม่พอหอมปากหอมคอนะครับเนาะ
ค่ะ
แค่พาคุณแม่ออกกำลังกายตอนเย็นนะครับนี่ เพราะว่าร่างกายจะได้แข็งแรง
ระบบขับถ่ายจะได้ดีเนาะเพราะว่า
ครับ
กินผลไม้หวานๆเยอะ
ครับ มีเล่นบ้างหยอกบ้างนะครับพาคุณแม่เดินทุกวันทุกวันนะครับ
คลายเครียดนะคะ
ครับ
ท้องไหม ท้องใหญ่
ของใหญ่นะครับ นะครับ ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับในช่องแม่กำไร Family นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ
นะคะฝากติดตามเราด้วยนะคะ แม่